Journey with Euro Cake Enjoy the Road สนับสนุนโดย ยูโร่เค้ก อร่อยทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ เข้าสู่ในช่วงของ Journey with Euro Cake Enjoy the Road นะครับ EP นี้ยังอยู่ที่นี่นะ ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการนะครับ2 EP แรกเนี่ยไปชมน้องจระเข้มาแล้วนะครับ ทั้งโชว์จระเข้เอามือเข้าไปเอาหัวเข้าไป ผมลงไปถ่ายรูปกับจระเข้ด้วยนะ ไปชมช้างแสนรู้ ผมไปเล่นกับช้างด้วยนะครับ EP นี้เนี่ยมานั่งรถราง เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าที่นี่เนี่ยเขามีเหล่าสัตว์อะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ เพียงแต่ว่ารถรางตรงนี้เก็บบรรยากาศรอบๆ ถ้าเราอยากเห็นใกล้ๆเนี่ยต้องลงไป เพราะฉะนั้นแล้วไปครับ ไปลงฮะ อ๋อไม่ใช่เหรอฮะ <laughs> ลงด้านนี้ ไปครับไป คุณผู้ชมครับตอนนี้ตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่าเรามาอยู่ตรงบริเวณน้องหมีขอ ซึ่งที่นี่เนี่ยน้องหมีขอเขาเพิ่งมีฝาแฝดนะฮะสมาชิกใหม่ และที่สำคัญที่เราบันทึกเทปอยู่ในวันนี้นะ ยังไม่มีชื่อ แต่เขาจะแจ้งรายชื่อ 1 กรกฎาคม เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมขอตั้งชื่อนะฝาแฝดใช่ไหมชื่อว่าน้องยูโร่เค้กรวมแล้วเป็นยูโร่เค้ก พกเอาไว้อุ่นใจทุกการเดินทางนะฮะ จะน่ารักขนาดไหนไปชมกันนะครับ และนี่คือข้อมูลของน้องหมีขอแฝดนะครับนะฮะยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ของสวนสัตว์นะครับ น้องเกิดวันที่ 10 พฤษภาคมปีนี้นะ ตรงกับวันหมีขอโลกโหคือแบบ สมบูรณ์แบบมากนะครับ คือน้องเนี่ยหรือว่าหมีขอเนี่ยจะชอบนอนตอนกลางวันบนต้นไม้ และหากินตอนกลางคืน ไม่แปลกใจเนี่ยประมาณเที่ยงกว่านอนกันยับเลยฮะด้านไหนฮะ เห็นแล้วก็อยากนอนบ้างนะไปมานอนกับน้องดีกว่า ไปดีกว่าฮะปีนด้านไหนเนี่ย มุกเด้งพลอยเด้ง ขออาหารนะ โหดูใกล้ชิดมาก จริงๆที่เห็นอยู่เป็นขั้นบันไดเป็นที่นั่งของคนดูนะฮะไปนั่งได้นะครับ ไปนั่งนั้นได้ โอเค แป๊บนึงนะลูกแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอีกอันนึง3โอ้โห เก่งอ่ะ อันนี้ฟันไม่ค่อยดีอ่ะเคี้ยวไม่เสร็จเลยอ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวก่อนยังอ่ะ4โอเคอ้าวอันนึงตกไปแล้วตกน้ำแล้วอ่ะของหนูบ้าง1 2 3โอเค อ่ะกว้างๆลูกเอากว้าง1 2 3โอเค bye bye เดี๋ยวมีนักท่องเที่ยวมาให้กินอีกนะ bye bye นะมุกพลอยนะ โอเคฮะ Yo how are you I'm fine Thank เซนิอะ เซนิต เซนิต Yo เซนิต how are you โอ้เซนิตจะไปโอ้โห โอ้โหสุดยอด ลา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 ล ลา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  หนึ่งสองสามโอ้โหสุดยอด สุดท้ายแล้วนะหมดละบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย ว้าวบ้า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 โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขามีจังหวะเขาด้วย ตรงจังหวะได้ด้วยอ่ะ โยโยโย โยโยโยกระชินใหม่กระชินใหม่กระชินใหม่ โย โย สวัสดีครับ โอ้ยใกล้ชิดมากเฮ้ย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 อ๋อเขาเล่นกัน โอ้นี่มานอนด้วยเลย ไม่ดุใช่ไหมฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับมาปิดทริปกันตรงนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นแลนด์มาร์คเหมือนกันสามารถมาถ่ายรูปกับสิงโตได้ชื่อว่าน้องซิมบ้านะครับเห็นไหมครับว่าที่นี่เนี่ยฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการนะครับมีเหล่าสัตว์น่ารักมากรวมถึงซิมบ้าด้วยนะลูกนะน่ารักจริงๆจะมาเป็นคู่มาเป็นครอบครัวหรือว่าอยากจะมาแบบกับคู่เดทเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะครับที่นี่เปิดบริการทุกวันนะครับ8โมงเช้าถึง6โมงเย็นส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้นะฮะเพจ Facebook มาติดตามกันได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับพี่แจ็คนะฮะเจ้าของสถานที่นะครับสุดหล่อแล้วก็รวมถึงสถานที่แห่งนี้ด้วยฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการนะลูกนะขอบคุณซิมบ้าด้วยนะครับ EP ต่อไปเราจะไปที่ไหนติดตามให้ดีครับกับ Journey with Euro Cake Enjoy the Road ครับผมซิมบ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย